สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ป้าพามาเดิน ดูสวนดอกกุหลาบนะ แต่ฝนมันตกป้าก็เลยหลบมานั่งกินกาแฟนิดนึงมากินกาแฟกันทุกคนกาแฟหอมเค้ก พายแอปเปิลเค้กมากินด้วยกัน ฝนมันตกด้านนอก ปล่อยๆ ถ่ายวิดีโอ ป้าก็เลยหลบเข้ามากินกาแฟ ร้านกาแฟเล็กๆกลางสวน สาชาติแห่งนี้แหละก็มีร้านกาแฟสองแห่ง อยู่ด้านนู้นแห่งด้านนี้แห่ง ป้าก็เลยมานั่งกินกาแฟ นิดนึง หลบฝนกันจ้ะ ก็จะมาคุย กัน นิดหน่อยๆว่า ป้าสว มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังว่าการทำ YouTube มันยากง่ายยังไงเนาะ เพราะว่า จากป้าสวที่ เริ่มทำ YouTube ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย แต่ก็ เริ่มทำไปเรื่อยๆ ก็ มี คนเข้ามาติดตามเรื่อยๆเนาะมันก็มีคนที่ว่าเขาติดตามเราแล้ว แล้วก็เลิกติดตามมันก็มีนะทุกคนก็ต้องทำใจเพราะว่าบางคนป้าเห็นบางคนเข้ามา ติดตามเรา แล้วก็กดเลิกติดตามไปอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่ต้อง เสียใจหรือว่าท้อหรือว่าอะไร ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ชอบใจช่องเราก็ดูแล้ว เขาตอนแรกเขาก็อาจจะ กดติดตามเราแต่พอ เขาดูไปเขาอาจจะไม่ชอบใจเขาก็เลยกดติดตามมันก็เหมือนกันทุกช่องมันก็คงเป็นเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้น ถ้าใครเห็นว่าอุ้ย ยอด subscribe ฉันลดลงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปตกใจหรือว่า ท้อถอยอะไรเงี้ยก็ทำกันไป เราก็ทำตาม ช่องสไตล์ของเราอะเนาะที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะถูกใจเราแต่อาจจะไม่ถูกใจใครแต่มันก็ไม่ถูกใจหลายๆคนเพราะฉะนั้น ป้าสวก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจกับทุกคน ที่มาทำ YouTube อยากจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยแต่ป้าสวไม่ได้อยากจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรหรอกป้าสวมาทำเพราะว่าเหงา เหงาก็เลยอยากจะมาทำ ช่อง YouTube เพราะว่าหนึ่ง เวลาเราได้ทำช่อง YouTube เราก็มีอะไรมาแชร์หลายๆอย่างที่อยากจะแชร์อย่างเราไปในสถานที่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนได้เห็น อย่างป้าสาวมีเพื่อนทางเมืองไทยอ่ะก็เพื่อนทางเมืองไทยเขาก็ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสถานที่ที่เราไป เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งของชีวิต เราก็ อยากจะมาแชร์ให้คนอื่นเขาได้เห็นเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็เชื่อนะว่าหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็คงมีความคิดเห็นคล้ายกันก็คืออยากจะแชร์อะไรอย่างเงี้ย แชร์เรื่องราวดีๆที่เราประสบพบเจอ ที่เราได้เห็นในอย่างเงี้ยอย่างสถานที่ต่างๆอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ อยากจะนำมาแชร์ ให้ เพื่อนๆได้ดูนะ แต่มันประการหนึ่งอะการทำ YouTube อะมันก็มีหลายๆคนที่เขาออกมาพูดอะมันก็ท้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า แต่การทำจริงๆจังๆของ YouTube อะก็คือเราก็ต้องให้เวลากับมัน เยอะเลยเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็ มาลงคลิปได้เลยมันก็ต้องมีการมา ปรับเปลี่ยน modify คลิปอะไรอย่างเงี้ยมาตัดต่อนู่นนี่นั่นอะไรสารพัดอะเนาะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราจะทำอย่างป้าเนี่ยสวก็อายุมากแล้ว เนาะ50กว่า55อะไรอย่างนี้54 55เนี่ยมันก็ไม่น้อยลงนะแต่ว่าก็อยากจะทำอะเนาะทำ ลองทำดู อะไรไม่ลองก็ไม่รู้อะนะของอย่างเงี้ยป้าคิดว่าถ้าเราลองเนาะ ลองมัน เราก็อาจจะทำได้อาจจะเพราะฉะนั้นก็ขอ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะว่า เนาะอยากจะมาทำ YouTube ก็ขอให้สู้ๆกันต่อไปนะป้าสวก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนและป้าสวก็ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามจากยอดซับ0คนแล้วไม่มียอดซับเลยตอนนี้ก็ยอดซับเกือบ300แล้วเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกๆคน ที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจกัน เพราะฉะนั้นชาว YouTube ด้วยกันก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันซื่อสัตย์ต่อกัน เนาะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน คลิปหน้าว่าเราจะมาคุยกันเรื่องราวอะไรป้าสวมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังบ้างอะไรเงี้ย ก็ประสบการณ์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวป้าสวก็จะแชร์คลิปต่อๆไป วันนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ก็ เป็นกำลังใจกันต่อไปเนาะกดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้กันและกัน ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการทำ YouTube จ้าวันนี้ป้าไปก่อนนะกินกาแฟ การหอมๆเพราะฝนตกพรำๆไปละจ้า บ๊ายบายจ้าสวัสดีทุกคนขอให้โชคดีนะจ้าบ๊ายบายจ้า